สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาทำการ ป้องกันนะครับ แมลงหวี่นะครับ ที่เวลาเรานั่งเวลาเรานอนนะครับ แบบนี้ครับเขาจะบินมา ตอมหูตอมตาเราครับทำให้เป็นที่ น่ารำคาญเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการป้องกันนะครับ ง่ายๆนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปฆ่าเขานะครับ นี่นะครับสิ่งที่เราจะเอามาป้องกันแมลงหวี่นะครับ ก็คือ ยาดมนะครับ จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ที่เราจะเอามาทำการป้องกันแมลงหวี่นะครับ เพราะว่า แมลงหวี่นะครับ รบกวนเราตอนเวลาเรานั่งหรือเรานอนนะครับ ก็เป็นที่น่ารำคาญนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ ทำกันเลยครับ ว่าเราจะป้องกันยังไงทำยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็จะใช้น้ำของ หลอดยาดมเรานะครับ ก็ตรงที่ก้นเขาแบบนี้นะครับ แล้วก็เทใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็เอามาป้ายนะครับ แค่นี้นะครับ แมลงหวี่ได้กลิ่นนะครับเขาก็จะไม่มารบกวนเราเลยนะครับ ก็ง่ายมากนะครับวิธี ป้องกันแมลงหวี่มารบกวนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามนะครับ กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ